ค่ะหลักๆวันนี้ก็คือมาดูจำลองเหตุการณ์ค่ะวันนี้จะมีเจ้าหน้าที่ที่จะเป็นคนตกน้ำแทนเราวันนี้ก็คือจะบอกว่าเราเนี่ยตกท่าไหนบ้างแล้วก็พรุ่งนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างค่ะ
อืม โดยส่วนตัวแล้วเรากังวลไหม ทำไมถึงตัดสินใจเลือกมาเป็นอาสาสมัคร
ส่วนตัวไม่ไม่ไม่กังวลอะไรเลยค่ะเพราะว่าด้วยความที่พอคุยกับผู้ใหญ่หลายๆท่านแล้วก็คือระบบ safety ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆค่ะแล้วก็เหตุผลที่มาเป็นอาสาสมัครตรงนี้นะคะก็คือฟ้าติดตามข่าวนี้มาสักพักและนานแล้วตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ
น้องฟ้า
แล้วก็ค่ะ <laughs> ค่ะแล้วก็พอติดตามข่าวนี้มาเราก็รู้สึกว่าบางอย่างบางอย่างยังไม่ได้มีความคลี่คลายแล้วก็ชัดเจนก็เลยอยากเป็นอาสาสมัครตรงนี้ค่ะ
อะไรที่น้องฟ้าบอกว่าเรารู้สึกว่ามันยังไม่คลี่คลายยังไม่ชัดเจนครับ เรามีข้อสงสัยอะไรในส่วนของตัวน้องถึงว่าถึงตัดสินใจมาเป็นอาสาสมัครในครั้งเนี้ย
ค่ะ คือด้วยความเหตุการณ์บางอย่างอะนะคะบนเรือแล้วก็เอ่อ story บางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าก็เลยอยากจะลองร่วมพิสูจน์ความจริงกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ
อืม
เห็นที่ท่าเรือมีช่อดอกไม้ที่เราได้นำ
เห็น
ค่ะ
ไปไหว้พี่แตงโมตอนนั้นเราได้นำไปไหว้แล้วเราได้พูดถึงหรืออธิษฐานถึงพี่แตงโมยังไง
ระลึกจิตถึงยังไง
อ๋อค่ะก็พูดประมาณว่าไม่ว่านะตอนนี้ดวงจิตของพี่แตงโมจะอยู่ที่ไหนนะคะก็ฟ้าเนี่ยจะขอเป็นตัวแทนของพี่ที่จะร่วมพิสูจน์ความจริงขอให้พี่แตงโมช่วยให้เจ้าหน้าที่แล้วก็ตัวพวกเราชาวมิสแกรนด์เองเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วก็ไม่มีอุปสรรคอะไรใดๆค่ะ
อืม
พี่แตงโมได้
เห็นว่าเมื่อคืนน้องฟ้าฝันถึงพี่แตงโมด้วย เป็นยังไงบ้าง
ช่วงเป็นช่วงสองวันก่อนค่ะ
อืม
ก็คือฝันไม่ได้นานมากแต่ว่าฝันว่านั่งอยู่ข้างๆเขาแล้วก็มีการพูดคุยกันนิดหน่อยค่ะ
อืม
เขาพูดคุยว่า
ไม่ไม่
ในฝันคุยอะไรกันบ้าง พอจำได้ไหม
<laughs> จำได้แต่ว่าคือในฝันก็เหมือนมันรู้สึกค่อนข้างที่จะหนาวมากแล้วก็มีการพูดคุยกันไม่กี่ประโยคเองค่ะสองสามประโยคแต่ว่าฟ้าก็ไม่ไม่ได้สามารถเจาะ detail ข้างในได้ประมาณนี้ค่ะ
มันเป็นความฝันที่น่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวค่ะเป็นความฝันที่รู้สึกแปลกรู้สึกแปลกมากๆว่าไม่รู้ว่าตัวเราอยู่ที่ไหนแต่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวทั้งคู่เลย
หรือว่าเหมือนเรือปลาเป็นการแบบขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้เป็นการขอความช่วยเหลือค่ะ เป็นเป็นการเหมือนอยู่เขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว อยู่ปกติเลย แล้วก็พูดคุยกับเราปกติเลยค่ะ
เขาได้พูดลักษณะว่าเชิงช่วยเหลือหรือขอความช่วยเหลือหรืออยากกล่าวคำขอบคุณหรือยังไงไหม
ยังยังไม่ได้พูดถึงขอความช่วยเหลือหรือว่ากล่าวคำขอบคุณแต่ว่ามีการพูดคุยกันแบบปกติเหมือนเหมือนคนรู้จักกันค่ะ
อืมอืม
ในในฝันพี่แตงโมดูเศร้าไหมคะ
ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อยดูดูนิ่งๆปกติเฉยๆค่ะ
อืม แล้วพอเราตื่นมาเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
คือตื่นมาคิดว่า คือคิดว่าเอ๊ะมันเป็นมันมันเป็นเรื่องจริงไหมหรือว่ามันเป็นความที่เราเพ้อเจ้อไปเองหรือเปล่าอาจจะอันนี้คือแล้วแต่แล้วแต่คนมุมมองนะคะอาจจะเราอาจจะเสพข่าวมากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้คือก็แล้วแต่ดุลยพินิจของคนแต่ตัวฟ้าเองเนี่ยก็รู้สึกตื่นมาก็รู้สึกดีใจที่ที่ได้ฝันถึงพี่เขาค่ะ
อืม
อืม
ฟ้ากังวลกับการจำลองครั้งนี้
ไม่กังวลเลยค่ะ ไม่มีความกังวลเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามีความปลอดภัยมากๆค่ะ แล้วก็เชื่อใจในทีมงานเจ้าหน้าที่ทุกคนค่ะ การเตรียมตัวของฟ้าก็คือออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ไปแช่น้ำให้ร่างกายของเราเนี่ย เอ่อชินกับน้ำเย็นค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้คิดว่าน้ำจะเย็นมากๆค่ะ
คิดว่าการมาจำ
มีตื่นเต้นบ้างไหมคะเพราะว่ามันใกล้มันตัวพรุ่งนี้แล้ว
มีค่ะ มีตื่นเต้นมากๆ
คิดว่าการจำลองในครั้งนี้ครับมันจะนำไปสู่การหาคำตอบที่ชัดเจนได้มากขึ้นถึงสาเหตุการเสียชีวิตได้ไหมในส่วนตัวของคุณฟ้าเอง
ฟ้าคิดว่านะคะ เหตุการณ์พรุ่งนี้ น่าจะชัดเจนขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ ในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมากหรือน้อย แต่คิดว่าจะต้องมีการคลี่คลายแล้วก็ชัดเจนขึ้นอยู่แล้วค่ะ
โอเคครับ